ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันแห่งการรวมใจ สืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย หลั่งไหลมายัง Wat Phra Dhammakayaลอนดอน เพื่อร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ พิธีทอดกฐินสามัคคี
So I'm happy to be here today in today's Kathina ceremony. The garden looks beautiful with everyone's hard work. It's a lovely day to enjoy the opening of this nice garden.
A wonderful day for the community. We are enjoying the new meditation garden opening and some fine international food for everyone to share and enjoy. And, uh, hopefully we all have blessings from our good merits. Thank you.
มหากฐิน คืองานบุญประเพณีที่พุทธศาสนิกชนเฝ้ารอคอย เป็นโอกาสสำคัญยิ่งที่จะได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นับเป็นงานบุญสามัคคีที่สร้างมหาปิติอันสุดนับจะประมาณให้แก่คณะเจ้าภาพ ที่บัดนี้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้ากฐิน พร้อมบริวารกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี การทอดกฐินเป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่น เพราะจำกัดด้วยกาล คือต้องถวายหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษา จำกัดด้วยชนิดของทาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น ไม่เจาะจงเฉพาะพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งในแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยต้องมีพระอยู่จำพรรษาอย่างน้อยห้ารูปตลอดไตรมาส และจำกัดด้วยงานคือเมื่อพระภิกษุรับผ้ากฐินแล้ว ต้องกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนั้น เมื่อข้อจำกัดหลายประการมาพ้องตรงกัน พิธีทอดกฐินจึงจะเกิดขึ้นได้ จึงนับเป็นมหากาลทานที่จะยังอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ให้บังเกิดขึ้นทั้งแก่ผู้รับและผู้ทอดถวายอย่างไม่มีประมาณ
ช่างสง่างามยามที่เธอก้าวเดิน สองมืออัญเชิญธงชัยพระอรหันต์ ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์
ริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน งดงาม และเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ ด้วยกฐินปีนี้เป็นกฐินสำคัญ เพื่อการสถาปนาสวนสมาธิ ธรรมสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม ไว้รองรับสาธุชน ผู้สนใจศึกษาเรียนรู้ในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา ให้เป็นบุญยสถานที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมแก่พุทธบริษัทสี่
เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปาณิพาน ผ่านกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน นักพบเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน ผ่านกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกิน ภพอันนั้น รวมมหันต์ อันกว้างใหญ่ จะก้าวไป ดังตะวัน ที่ฉายฉาน จะตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวยมาลายไป จะตามติด มหาปูชนียาจ
ทุกท่านคือยอดกัลยาณมิตรผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ที่ก้าวทวนสวนกระแสนำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากถวายไว้ยังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาสืบสานปณิธานมหาปูชนียาจารย์สร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน ณ ศูนย์กลางพิธีในเวลานี้อบอุ่นไปด้วยยอดกัลยาณมิตรผู้มีใจใสที่สุดโดยทุกท่านได้ร่วมนั่งสมาธิผ่านเสียงนำของหลวงพ่อธรรมชโยและจากพระอาจารย์นิโคลัส ธานิสโร กลั่นดวงใจให้ใสสว่างให้เป็นภาชนะทองเพื่อเป็นภาชนะรองรับมหากุศลในพิธีทอดกฐินธรรมชัยมหากาลทานแห่งปีที่เกิดได้ยากยิ่ง ภายใต้ความสงบงดงามกัลยาณมิตรกนิกาพาร์เกอร์ได้เป็นผู้แทนกล่าวเกริ่นนำเปิดเริ่มงานกฐินและกัลยาณมิตรเทียนชัยชีวิเชียรกุลกล่าวคำอัญเชิญเทวดากัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจากัลยาณมิตรทิติรัตน์บุญเจริญกัลยาณมิตรกัลยาณีศรีอินทร์กัลยาณมิตรนรกมลแม็กกีและกัลยาณมิตรพิมพาสมิธท่านประธานเอกเป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินก่อนจะได้น้อมนำผ้ากฐินมายังเบื้องหน้าคณะสงฆ์จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพระเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐินทุกกิจกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ยังมหาปิติให้เกิดแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่งและเพื่อการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกด้านคณะประธานบุญพิธีพร้อมใจถวายกองทุนภัตตาหารเป็นสังฆทานและได้ร่วมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิตนับเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่งการได้ถวายทานแด่คณะพระภิกษุผู้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิปัญญาตลอดพรรษาการด้วยความเลื่อมใสซึ่งทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วยความยากและบริสุทธิ์จะเป็นประดุจสะพานบุญเชื่อมใจผู้คนมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศีลธรรมย่อมงอกงามอย่างยั่งยืน การสั่งสมมหากุศลทับทวี กระแสทานแห่งบุญให้สว่างไสว เมื่อกัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ดแมริส กัลยาณมิตรรานะมัสสุดี และกัลยาณมิตรเรนูเจอวิส ประธานเอกสถาปนาสวนสมาธิ ธรรมสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม ได้เป็นผู้แทนนำศาสนิกชน กล่าวคำถวายสวนสมาธิ ก่อนที่คณะประธานบุญจะได้ประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ ณ ดวงแก้วสมาธินิมิต ปฐมฤกษ์แห่งการสถาปนาได้ยังความปลื้มปิติให้เปี่ยมล้น เมื่อท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์โปรยรัตนชาติ ยังความเป็นสิริมงคลให้บังเกิดขึ้น พร้อมด้วยคณะท่านประธานและชาวท้องถิ่น ผู้สถาปนาสวนสมาธิ ได้เป็นตัวแทนสาธุชนโปรยรัตนชาติในวันนี้ เป็นความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมสถาปนา ร่วมสร้าง ณ บุญยสถานแห่งนี้ ให้เป็นศาสนสถานอันสัปปายะ เพื่อรองรับการประพฤติปฏิบัติธรรม เผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าในพระพุทธศาสนา ณ Wat Phra Dhammakaya London ประเทศอังกฤษ เป็นที่รวมจิตใจแก่สาธุชนทุกท่านสืบไป
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาสังสมบุญในทุกวัน สร้างบุญไว้ด้วยใจที่ผ่องใส สร้างบุญด้วยหัวใจ ขอให้เธอปลื้มกันนะคนดี แม้ไม่รู้บุญหน้าตาอย่างไร ไม่รู้ว่าสร้างไปแล้วจะส่งผลเมื่อไร รู้เพียงแค่มีบุญแล้วอิ่มใจ ก็ภายในหัวใจ นั้นชุ่มชื่นสุขใจทุกนาที
ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆ และฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยสร้างบุญในทุกๆครา ทำบุญไว้สักนิดทำที ละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจบุญจะส่งผลมากมายเกินจะบรรยาย
แม้ไม่รู้บุญหน้าตาอย่างไร ไม่รู้ว่าสร้างไปแล้วจะส่งผลเมื่อไร รู้เพียงแค่มีบุญและอิ่มใจ ก็ภายในหัวใจนั้นชุ่มชื่นสุขใจทุกนาที
ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆและฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้าคอยสร้างบุญในทุกๆคราทำบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจ บุญจะส่งผลมากมายเกินจะบรรยาย ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆและฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยสร้างบุญในทุกๆคราสร้างบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจ บุญจะส่งผลมากมายอยากให้รู้ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆและฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยสร้างบุญในทุกๆครา สร้างบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจบุญจะส่งผลมากมายเกินจะบรรยาย เกินจะบรร ยาย เกินจะบรรยาย